สวัสดีครับ นี่ทีมงาน POSPOS นะครับในคลิปวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มเครื่องพิมพ์ในลักษณะที่เป็นหลายตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมอธิบายนิดนึงว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ คือตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี้ยผมเลือกใช้เป็นเครื่องพิมพ์ที่แบบเป็นสายแลนนะครับผมก็คือต่อสายแลนจากตัวเราเตอร์เนี่ยมาที่เครื่องพิมพ์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเชื่อมต่อกับคอม ซึ่งทำอย่างนี้หมายความว่าไงก็คือตัวพวกนี้อาจจะไปอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ที่ไกลออกไปนะครับในในงานที่ แล้วแต่ที่หน้างานนะครับ อาจจะแบ่งเป็นส่วนของ ห้องจัดสินค้านะครับ หรือว่า หมวดบาร์น้ำบาร์เครื่องดื่มอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ไกลออกไปจากตัวเครื่องชำระเงินผมเลยเลือกใช้เป็นสายแลนนะครับ แต่ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นแบบ Wi-Fi นะครับ ก็คือเซตให้เขาเนี่ยเกาะกับตัว Wi-Fi นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเพิ่มเครื่องพิมพ์นะครับ โดยผมจะเพิ่มเจ้าสองตัวนี้เข้าไปในตัวระบบนะครับ ซึ่งตัวนี้มันมีอยู่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าก็ให้มาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เครื่องพิมพ์นะครับ อ่าสังเกตเห็นได้ว่าผมเพิ่มไว้แล้วคือพวกนี้นะครับ ซึ่งตัวเวลาเราต่อสายแลนเข้าไปเนี่ย พวกเครื่องพิมพ์ที่เป็นแบบแลนหรือ Wi-Fi เนี่ย เราต้องมีการเซต ไอ พี ให้กับตัวเครื่องพิมพ์นะครับอ่าเดี๋ยวเรื่องของการเซต ไอ พี เนี่ย เดี๋ยวจะมีเป็นอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ ก็เบื้องต้นผมทำการเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ ไอ พี ถ้าเกิดผมรู้ ไอ พี อยู่แล้ว ผมก็มากดเพิ่มเครื่องพิมพ์ได้เลย นะครับ อ่าตอนกดเพิ่มเครื่องพิมพ์เนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบ ยู เอส บี เนี่ย ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ผมเพิ่มไปแล้ว ผมไม่เพิ่มแล้ว ถ้าเกิดเป็นแบบ Wi-Fi หรือ แลน ก็กดช่องนี้นะครับ แล้วก็กรอกเลข ไอ พี ได้เลยนะครับ แต่ผมต้องเลือกขนาดด้วยนะครับ เป็นซึ่งไอ้สองตัวนี้ของผมเนี่ยมันเป็นขนาด แปดสิบ นะครับ ก็คือหน้ากว้างนะครับ อ่าแล้วผมก็เดี๋ยวผมขอเอาตัวเลขนิดนึงก็คืออ่าหนึ่งเก้าสามนะครับ เป็นหมวดหมู่เครื่องดื่ม ผมเลือกเป็นขนาด แปดสิบ นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด หนึ่งเก้าสาม นะครับ อ่า แล้วก็ ตั้งค่าของเครื่องพิมพ์ตรงนี้ เนื่องด้วยผมต้องการให้มันเป็นใบออเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นใบเสร็จเนี่ย คนครัวผมจะไม่ให้เขาออกใบเสร็จตรงนี้ เขาจะไม่รู้นะครับ ก็คือไม่ออกใบเสร็จเลย แต่ให้ออกเป็นห้องครัวตรงนี้ผมก็ติ๊กไปเป็นห้องครัวพักการขายนะครับ มันจะออกอัตโนมัตินะครับ หรือว่าต้องการจะออกใบออเดอร์อะไรพวกนี้ก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ต้องการออกกี่ใบก็ตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างเลื่อนลงมานะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือตรงนี้นะครับ พิมพ์แค่บางหมวดหมู่นะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งให้เครื่องพิมพ์ตัวเนี้ยที่เป็นจุดหนึ่งเก้าสามเนี่ย อ่า ให้เป็นหมวดหมู่เครื่องดื่มเท่านั้นนะครับ ผมผมจะแยกกันไปเลยนะครับ ว่าเป็นเครื่องไหนเครื่องไหน อ่าหนึ่งเก้าสามผมเป็น มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ กดแก้ไขครับ อ่าแล้วผมก็เลือกเป็นอ่าเครื่องดื่มนะครับ หรือว่าจะให้ออกเป็นหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ อย่างนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายคือจะให้เครื่องนี้ออกเป็นเครื่องดื่ม เมนูข้าว เมนูอ่าหมวดหมู่กล่องเล็กนะครับ ก็จะออก แต่ทีเนี้ยผมไม่เอา ผมเอาเป็นแค่เครื่องดื่มอย่างเดียว เพราะผมมีหลายตัวแยกกันไว้แล้ว ผมกดบันทึกครับ ก็จะเป็นเครื่องดื่มแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นกดบันทึกได้เลยครับ อ่า จากนั้นมาดูที่อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ ผมเซตให้เป็นคาเฟ่นะครับ ที่ ไอ พี หนึ่งเก้าสี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ อ่า เห็นไหมเมื่อคู่ หนึ่งเก้าสาม มาแล้วนะครับ เขาจะวงเล็บไว้ตรงนี้ ผมกดเพิ่มเครื่องพิมพ์ แบบแลน อ่า แบบ Wi-Fi เหมือนเดิม เลือกขนาดก่อนเป็น แปดสิบ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด อ่า หนึ่งเก้าสี่ นะครับ เหมือนกันผมไม่เอาให้ออกใบเสร็จนะครับ จะออกให้เป็นห้องครัวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะให้เขาพิมพ์แค่บางหมวดหมู่นะครับ ซึ่งก็คือ อ่า เมนูคาเฟ่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมกดบันทึกปุ๊บนะครับ แล้วก็กดบันทึกเลย เท่านี้ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการตั้งค่าเครื่องพิมพ์ให้กับ อ่า ตัวระบบนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาพิมพ์ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามัน อ่า ได้จริงหรือเปล่านะครับ ถูกต้องหรือเปล่า โดย เราจะลองที่เมนูทอดนะครับ เมนูข้าวนะครับ ก็จะไล่ไปนะครับ ตามที่ผมเซตนะครับ ก็เมนูต้มนะครับ เพราะว่าผมแยกไว้แต่ละเครื่องเลยให้พิมพ์แยกกันไปเลยนะครับ เมนูเครื่องดื่ม ผมเอาเป็นน้ำเก๊กฮวย แล้วก็เมนูคาเฟ่เนี่ย ผมเอาเป็นคาปูชิโน่ห้าแก้วแล้วกัน อ่า ปุ๊บ อ่า นะครับ ตรงนี้นะครับนิดนึงมันจะขึ้นอยู่กับเรื่องของคุณภาพสัญญาณของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ที่เห็นว่ามีการพิมพ์กระตุกนิดนึงเนี่ย อ่า เป็นเรื่องของ network นะครับ แต่ยังไงแล้วเนี่ย ก็อยู่ในความเร็วที่รับได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็สำหรับการตั้งค่าและ setup ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ